หนุ่มเขมรออกมาโพสต์เศร้าสำนึกผิดที่เคยย่ำยีธงชาติไทย ตอนนี้ลำบากมาก อยากกลับมาทำงานที่ประเทศไทย วอนพ่อแม่พี่น้องชาวฝั่งไทยเห็นอกเห็นใจให้โอกาสเขาด้วย นี่แหละครับทุกคนนะ ตอนทำไม่คิดนะครับ คิดแต่อยากให้สะใจตัวเอง ไม่คำนวณผลที่ตามมา สุดท้ายนะครับ ตัวเองก็ตกที่นั่งลำบาก ออกมาโพสต์เศร้า ขอร้องอ้อนวอน ขอให้ชาวไทยเห็นอกเห็นใจ อยากกลับมาทำงานที่ประเทศไทย วอนคนไทยให้โอกาสเขาด้วยนะครับทุกคน พ่อแม่พี่น้องคิดเห็นยังไงครับนะ ส่วนตัวนะครับ ผมมองว่าไม่สมควรให้โอกาสนะครับ เพราะว่าเขาทำเกินไปนะครับ เอาธงชาติไทยมาเหยียบย่ำ มาทำร้ายจิตใจของชาวไทยนะครับ ธงชาติไทยนะครับ กว่าจะได้มานะครับ คนไทยต้องเสียเลือดเสียเนื้อ เสียความอิสรภาพต่างๆ นานานะครับ ยอมเสียทุกอย่างเพื่อจะเป็นชาติไทย เพื่อจะเป็นผืนแผ่นดินไทยนะครับ ไม่ใช่อยู่ๆ แล้วจะสร้างขึ้นมาโดยความชอบธรรมตัวเอง ไม่ใช่นะครับ ทุกแผ่นดินทุกชนชาตินะครับ กว่าจะได้แผ่นดิน กว่าจะได้ธงชาติมาเป็นของตัวเองนะครับ ทุกคนต้องต่อสู้นะครับ ชิงดีชิงเด่นนะครับ แย่งผืนแผ่นดินมาตั้งแต่โบร่ำโบราณนะครับ ไม่ใช่ว่าโอ้โห อยู่กันมีความสุขแล้วก็หยิบยกขึ้นมาเป็นธงชาติ ไม่ใช่นะครับนะ หนุ่มเขมรคนนี้เขาได้รับผลเวรผลกรรมแล้วครับทุกคน ทำร้ายเหยียบย่ำธงชาติไทยนะครับ สุดท้ายนะครับ กรรมก็ตามสนองนะครับ ตัวเองตกที่นั่งลำบาก ไม่มีข้าวปลาอาหารกินนะครับ ตกการตกงานนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ เขาอยากกลับมาทำงานที่ประเทศไทยนะครับ หลังจากกลับไปอยู่เขมรแล้ว ตกที่นั่งลำบาก งานก็ไม่มีทำนะครับ เงินทางภาครัฐ เอกชนนะครับ หน่วยงานต่างๆ ของกัมพูชา ก็ไม่เคยหยิบยื่นช่วยเหลือประชาชนตัวเองนะครับ เขาก็เลยอดทนอดกลั้นไม่ไหวครับ ก็เลยออกมาโพสต์เศร้า ขอความเห็นอกเห็นใจ จากพี่น้องชาวฝั่งไทย อยากกลับเข้ามาทำงานที่ไทย เพราะเขาเคยทำงานที่ไทยนะครับ สุขสบาย อยากได้อะไรก็ได้กิน อยากมีอะไรก็ต้องซื้อเอา เพราะงานที่ไทยนะครับ เงินเดือนดี สวัสดิการดีนะครับ คนไทยใจดี มีเมตตานะครับ นี่แหละครับทุกคนนะ อยู่ไทยดีๆ ไม่ชอบนะครับ อยากได้อะไรก็มีให้ อยากซื้ออะไรก็หาซื้อได้ เพราะที่ไทยมีงานดีๆ มีข้าวดีๆ ให้กินนะครับ ผืนแผ่นดินไทยนะครับ เป็นผืนแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ มีพระเจ้าอยู่หัวเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรนะครับ อุดมสมบูรณ์นะครับ ประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองนะครับนะ หนุ่มเขมรคนนี้นะครับ เขาเลยคิดสำนึกผิดนะครับ อยากเข้ามาทำงานที่ไทย เขาก็เลยวอนให้ชาวไทยเห็นอกเห็นใจนะทุกคน คนเรานะครับ อยู่ที่ไหนมีความสุข เราก็จงรัก จงรักษานะครับ สำนึกในบุญคุณนะครับนะ เป็นคนดี อยู่ที่ไหนก็มีความสุขนะครับ ผมจึงบอกว่าคนลาวทุกคนนะครับ ถ้าจะเข้ามาทำงานที่ไทย เราต้องคำนวณถึงกฎหมายนะครับ เป็นคนดีนะครับ รู้สึกรับผิดชอบต่อสังคม ชีวิตเราก็จะดีนะครับ ส่วนตัวบ่าวพรเองนะครับ ก็โดนคนลาวนะครับ พวกคนลาวยุคเก่าๆ นะครับ ทุกคนนะ มนุษย์ถ้ำนะครับ ก็มาด่าบ่าวพรนะ แต่บ่าวพรไม่ได้สนใจ ไม่ได้แคร์นะครับ เพราะทุกวันนี้นะครับ มีกินมีใช้ก็เพราะประเทศไทยนะครับ ชีวิตอาจจะไม่ร่ำรวย อาจจะไม่มีเงินทองมาก แต่เราก็ภูมิใจนะครับ ประเทศไทยนะครับ เปรียบเหมือนบ้านหลังที่สองนะครับ เปรียบเหมือนร่มโพธิ์ร่มไทรนะครับ ที่คอยเยียวยาจิตใจ ทำให้ครอบครัวเราอุดมสมบูรณ์มีความสุขนะครับ ยามพ่อแม่อยู่บ้าน ญาติพี่น้องลูกเต้าเจ็บไข้ได้ป่วย เราก็มีเงินมีทองฝากไปให้ท่าน ได้มีข้าวดีๆ มีอาหารดีๆ ได้กิน นี่แหละครับทุกคน ประเทศไทยนะครับ หาที่ไหนไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ความสุขนะครับ คือที่ประเทศไทยนะครับ สิ่งดีๆ ก็มีที่ประเทศไทย เพราะฉะนั้นถ้าเราได้เข้ามาอยู่ที่ประเทศไทย เราต้องตั้งอกตั้งใจนะครับ เป็นคนดี มีวินัยต่อสังคมนะครับ มีความรับผิดชอบนะครับ อย่าเป็นคนไม่ดีนะครับ เพราะประเทศไทยมีกฎระเบียบวินัยนะครับ ถ้าเราทำผิด ทำไม่ดี เราก็ไม่สามารถหนีรอดได้นะครับ เหมือนหนุ่มเขมรคนนี้นะครับ กลับบ้านไปนะครับ ไม่พอใจนะครับ เกลียดเคียดแค้นนะครับ ที่ตัวเองนะครับ หลงเชื่อรัฐบาลนะครับ กลับไปแล้วนะครับ อยากกลับเข้ามาใหม่นะครับ กลับไปแต่ดันไปทำผิดนะครับ เอาธงชาติไทยมาเหยียบมาย่ำนะครับ ทำไม่ดีไม่ร้ายนะครับ สุดท้ายนะครับ กรรมมันก็เข้าตัวเองนะครับนะ ธงชาติไทยนะครับ ธนบัตรไทยนะครับ เป็นของที่มีค่า เป็นของที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เพราะในรูปนะครับ ธนบัตรหรือธงชาตินะครับ มันมีจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ แม้กระทั่งธนบัตรนะครับ มันมีรูปพระเจ้าอยู่หัว บุคคลที่อันทรงคุณค่านะครับ บุคคลที่มีบุญวาสนานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอามาทำสิ่งไม่ดีไม่ร้ายนะครับ ผลกรรมมันก็จะตกที่เรานะครับ สิ่งไม่ดีมันก็จะวิ่งเข้ามาหาเรานะครับ นี่แหละครับทุกคนนะ เวรกรรมนะครับ ทำอะไรไม่ดีก็ต้องรับไปนะครับ ทำอะไรที่มันแย่ๆ นะครับ สิ่งเหล่านั้นมันก็จะวิ่งตามเข้ามาหาคนเขมรเองครับทุกคน เห็นไหมครับทุกคนนะ ตอนนี้นะครับ คนเขมรพากันออกมาสาปแช่งประเทศไทยต่างๆ นานานะครับ สุดท้ายนะครับ เวรกรรมมันก็เข้าตัวคนเขมรเองนะครับ คนเขมรตกที่นั่งลำบาก ข้าวปลาอาหารไม่มีกิน ข้าวยากหมากแพง ข้าวไม่เป็นราคา เงินเฟ้อนะครับ ประชาชนอดอยากนะครับ รัฐบาลเขมรไม่มีปัญญาสามารถช่วยเหลือชาวเขมรได้เลยนะครับ ทั้งๆ ที่ทั่วโลกนะครับ ชาวอาเซียนต่างๆ นานาต่างมาซื้อข้าวไทย มาสนับสนุนเศรษฐกิจไทย แต่เขมรไม่มีนะครับ ไม่มีใครไปซื้อ ใครไปช่วยเหลือ เพราะอะไรครับ เพราะกรรมกำลังทำงานครับ นี่แหละครับทุกคนนะ เวรกรรมนะครับ มันมีจริงนะครับ คิดดีทำดีนะครับ ประเทศชาติก็มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามานะครับทุกคน